เรื่องสัตว์โลกน่ารัก ตอน มารู้จักสัตว์ในป่าชายเลน สวัสดีครับเพื่อนๆ ในป่าชายเลน นอกจากจะมีพืชมากมายแล้ว ก็ยังมีสัตว์โลกน่ารักอาศัยอยู่อีกมาก เพราะอะไรเราไปดูกันเลย ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เพราะเป็นที่เพาะพันธุ์และเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ รวมไปถึงเป็นแหล่งหากินของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด ทำให้บริเวณป่าชายเลนมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมาก ทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์หน้าดิน รวมไปถึงสัตว์ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างสัตว์ที่พบในป่าชายเลนได้แก่
ฉันคือหนอนลิบบิ้น ลำตัวแบนเรียวยาว คล้ายคลึงกับหนอนตัวแบน ร่างกายไม่มีปล้อง มีงวงที่ยืดหดได้ ลำตัวสีแดงฝังตัวอาศัยอยู่ในดินโคลนบริเวณป่าชายเลน
ฉันคือแม่เปรียง เป็นหนอนปล้องที่อาศัยอยู่ตามพื้นป่าชายเลน ในช่วงฤดูหนาวที่น้ำทะเลขึ้นสูง ฉันจะว่ายน้ำออกมาเพื่อผสมพันธุ์ โดยที่ตัวผู้และตัวเมียปล่อยเซลล์สืบพันธุ์จำนวนมากออกไปผสมกันในน้ำทะเล ได้ตัวอ่อนที่ดำรงชีวิตเป็นแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นอาหารของตัวอ่อนของสัตว์น้ำพวกปลา ปู ส่วนฉันที่เป็นพ่อแม่พันธุ์มักถูกปลาทะเลจับกินเป็นอาหาร เฮ้ย เศร้า
ปูเปี้ยวก้ามดาบคือชื่อของฉัน บางคนก็เรียกฉันว่าปูก้ามดาบ บริเวณชายหาดโคลนปนทราย ริมป่าชายเลนคือบ้านของฉัน ก้ามข้างหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ ฉันใช้โบกพัดแสดงความเป็นเจ้าของอาณาเขต ฉันจะขุดรูและออกมาจากรูหาอาหารช่วงเวลาน้ำลง และฝังตัวอยู่ในรูเมื่อน้ำทะเลขึ้นจ้า พวกฉันมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ส่วนสีสันก็ต่างกันไปอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า
ฉันคือปูทะเล เป็นปูขนาดใหญ่ เมื่อโตเต็มที่อาจมีน้ำหนักมากกว่าครึ่งกิโลกรัม กระดองมีพื้นผิวเรียบ ที่อยู่ที่หากินของฉันก็อยู่ตามป่าชายเลนนี่แหละจ้า เมื่อฉันโตก็ต้องคอยหลบคนให้ดีๆ ไม่ให้ถูกจับได้ เพราะฉันเป็นอาหารแสนอร่อยของคนจ้ะ เมื่อเพื่อนๆเดินเข้าไปในป่าชายเลน เคยได้ยินเสียงอย่างนี้ไหม ตัวฉันเล็ก ตัวยาวไม่เกิน5 เซนติเมตร หัวโต มีก้ามข้างขวาใหญ่กว่าข้างซ้าย ฉันสามารถใช้ก้ามดีดให้มีเสียงดังได้ ฉันอาศัยอยู่ตามพื้นทะเล ริมชายฝั่งและป่าชายเลน ชื่อของฉันคือ กุ้งดีดขันจ้ะ
ชาวบ้านเรียกฉันว่าแม่หอบ แต่ฉันเป็นตัวลูกนะ ตัวฉันคล้ายกับกุ้ง แต่ส่วนท้องมีขนาดใหญ่ และสามารถอยู่บนบกได้นาน ลำตัวเรียวยาว มีขาเดินคู่แรกเป็นก้ามหนีบ ส่วนท้องแบ่งออกเป็นปล้อง พวกแม่หอบชอบขุดรูอาศัยอยู่ตามพื้นป่าชายเลน โดยขนดินขึ้นมากองทับถมกันเป็นเนินสูง และอาศัยอยู่ด้านใต้กองดินนั้น พบเฉพาะป่าชายเลนทางภาคใต้เท่านั้นนะ แต่ตอนเนี้ยแม่ฉันหนีไปแล้ว <laughs>
ฉันคือแมงดาถ้วย เป็นสัตว์มีขาเป็นข้อปล้อง อาศัยอยู่ในทะเล ส่วนหัวเชื่อมรวมกับอกเป็นรูปเกือกม้า ส่วนท้องมีหนามบริเวณขอบข้างละ6คู่ หางค่อนข้างกลมและไม่มีหนาม อาศัยอยู่ตามพื้นทะเล ฉันชอบทำความสะอาดพื้นทะเลด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยฉันขอทำหน้าที่แพร่พันธุ์ก่อนนะจ๊ะ
ฉันชื่อหอยขี้นก มีขนาดยาวประมาณ4 เซนติเมตร เปลือกเวียนเป็นเกลียวรูปเจดีย์จะพบฉันเกาะอยู่ตามรากต้นโกงกาง หรือคลานอยู่ตามพื้นป่าชายเลน เมื่อพวกฉันตาย เปลือกของฉันจะเป็นที่อยู่อาศัยของลูกปูเสฉวนตัวเล็กๆต่อไปจ้า
ฉันคือปลาตีน พวกปลาตีนแบบฉันมีอยู่หลายชนิด และมีขนาดแตกต่างกัน หัวขนาดใหญ่ ตาโต ลำตัวเรียวเล็กลงไปทางหาง ครีบอกแผ่ขยายใหญ่ ใช้คลานขณะอยู่บนบกได้ดี ฉันกินกุ้ง ปู และหนอนตามหาดโคลนเป็นอาหาร
ฉันชื่อนกยาง บางคนก็เรียกว่านกกระยาง ฉันเป็นนกที่มีขายาว ปากยาว ขนลำตัวส่วนใหญ่สีขาว มีอยู่หลายชนิด ที่พบเห็นได้ทั่วไปก็ได้แก่นกยางเปีย นกยางทะเล นกยางโทน พวกฉันอาศัยอยู่ตามป่าชายเลนหรือบึง ใกล้แหล่งน้ำ กินกุ้ง ปู หอย ปลาเป็นอาหาร
ใครก็รู้จักฉัน ลิงแสมฉันมีชื่อเรียกตามพันไม้ในป่าชายเลนคือ ต้นแสมเพราะตามธรรมชาติของลิงอย่างฉัน ชอบอาศัยอยู่ตามป่าแสมป่าโกงกาง ขนของฉันมีสีน้ำตาล หางยาว ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เวลาน้ำทะเลลดลง ลิงอย่างพวกฉันจะลงมาจับปูตามพื้นป่าเป็นอาหาร เพื่อนๆเห็นหรือยังว่าป่าชายเลนเป็นบ้านของสัตว์โลกน่ารักอย่างเราตั้งหลายเผ่าพันธุ์ เป็นที่ฟักเลี้ยงตัวอ่อนของหนอนไปจนถึงปลา ปู กุ้ง หอย และพวกเราก็มีประโยชน์กับมนุษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปเที่ยวป่าชายเลน พบกับพวกเขาจะรู้จักเขาบ้างไหมนะ